สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสอง รอบเพย์ออฟนัดชิงชนะเลิศในเกมที่ สอง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นี่สุดยอดไปเลยนะฮะ ก็ใน เก้าสิบ นาทีนะ นครปฐมยูไนเต็ดเนี่ยนำขอนแก่นยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่งฮะ โดยที่ขอนแก่นเนี่ยนำไปก่อนจากจุดโทษของเปาโลคอลาโดนาทีที่ หกสิบห้า ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมครับ ฮาเมดลาติฟมงตีเสมอนาทีที่ แปดสิบสอง ให้นครปฐมครับ แล้วก็เป็นฮูตสายโคเจริญยิง สองหนึ่ง ให้นครปฐมในนาทีที่ แปดสิบเก้า ครับ ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยรวมผล สอง เกมเนี่ยเสมอกัน สามสาม ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที ซึ่งก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ ต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะ และสุดท้ายแล้วฮะก็เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดนะที่เอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปได้ สี่ ประตูต่อสามครับ โอ้โห ผ่านขึ้นไปเล่นในไทยลีกหนึ่งจนได้ครับ โอ้ สุดยอดจริงฮะสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ด ส่วนนครปฐมก็เล่นไทยลีกสองในปีหน้า ซึ่งทวนอีกทีนึงนะฮะ ทีมที่ขึ้นไปเล่นในไทยลีกหนึ่งปีนี้ก็สุดท้ายแล้วก็จะมีขอนแก่นยูไนเต็ด หนองบัวพิเชีย แล้วก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดนั่นเองนะโอ้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยก่อตั้งสโมสรมาแค่ หก ปีเท่านั้นเองฮะโดยเฉพาะ สาม ปีล่าสุดนะเลื่อนชั้นจากไทยลีกสี่มาไทยลีกสาม ไทยลีกสามมาไทยลีกสอง แล้วก็ในที่สุดจากไทยลีกสองไปสู่ไทยลีกหนึ่งนะและคู่ต่อกรของขอนแก่นใน สาม ปีหลังสุดนะก็คือนครปฐมนี่แหละ ตอนเลื่อนชั้นจากไทยลีกสี่ขึ้นมาไทยลีกสามก็เป็นนครปฐมที่ชนะขอนแก่นไปได้ในปีนั้นนะแล้วก็คว้าแชมป์ไทยลีกสี่ไป ส่วนปี ก่อนหน้านะฮะไทยลีกสามมาไทยลีกสองเนี่ยขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะนครปฐมเนี่ยแหละในการเตะนัดชิงสองเกม และปีนี้ก็มาเอาชนะอีกครั้งหนึ่งในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งนะฮะถือว่าสุดยอดทั้งสองทีมนะฮะก็ต้องปรบมือให้ทั้ง ขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็นครปฐมด้วย